เพื่อนๆมาชมชวนชมบอนไซหน้าบ้านกันนะครับ เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยนะครับ ไม้ได้รับฝนก็จะชุ่มชื้นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไม้บอนไซนะครับ รอเอาขึ้นไปที่สวนนะครับ ก็จะเอามาพักไว้ที่หน้าบ้านก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ทรงแท่งนะครับ เพิ่งปลูกไปนะครับอ้วนๆเตี้ยๆเลยนะครับ นี่ ก็พาเพื่อนๆดูนะครับ นี่ไม้บอนไซรากตะขาบ ตัวนี้เป็นทรงต้นนะครับ ต้นใหญ่ๆ พวกนี้ก็จะมีแต่ราชินีทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ที่เพาะไว้นะครับ เตรียม ย้ายลงกระถาง 6 นิ้วนะครับ ตามสเต็ป ใครชื่นชอบชวนชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยเดี๋ยวพามาชม พุ่มทองต้นนี้นะครับพามาดูใบความสดของพุ่มทอง นี่คือใบพุ่มทองนะครับเพื่อนๆ สวยสดงดงามนะครับใครที่ยังไม่มีพุ่มทองหรือใครที่อยากได้ชวนชมใบสวยนะครับ ก็ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ